สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็มาดูความคืบหน้านะครับ เจ้าหัวโปรเฟีย มาดูว่าช่างเขากระเด้งกระโดนไปถึงไหนแล้ว โอ้ นี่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  หัวอยู่ข้างบนแล้วครับ ตัวนี้ เจ้าโปรเฟียเราใกล้จะ วันนี้ช่างน่าจะได้ดำเนินการ นี่ยกไว้ เรียบร้อย โอ้ทำไมล้อหน้ามัน มันกินเงี้ย เป็นยางใหม่นะครับ นี่ใส่ยางใหม่ เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่อง เยิ้มหน่อยครับ แต่ว่าที่เทน้ำมันเครื่องนะครับ ที่น้ำมันเครื่องมัน มันหยด ตอนนั้นคือยกหัวยาก ก็เลยพากันเทก็อาจจะ นี่ครับ แต่เครื่อง ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้มัน ดูดี ส่วนตัวนี้ นี่ที่เขาทำมานะครับ รอบก่อน นี่เขาต่อยื่นมา ที่เขาใส่หัว jcm คือถือว่าเขา ต่อมาได้สวยเหมือนกันนะครับคัน โอ้อันนี้เขาตัดไอ้โน่นออกเหมือนกันแล้วนะ พวงมาลัย power ตัดออกแล้ว อืม อันนี้เครื่องไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องอะไรเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่ ได้สังเกตหรือว่าไม่เคยได้ ถามช่างเลย เดี๋ยวเราจะล้างให้มันเอี่ยมเลยครับ ล้างทำความสะอาดให้มันดีๆครับ มันก็จะดูสวย ส่วนหม้อน้ำว่ายังไง เดี๋ยว เอาในน้ำล่ะหัวหน้า ถอดแล้วก็จะเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ เช็ค ส่วนข้างหลัง เอ๊ะไปตัดอะไรมาวะทำไมมันโดนไอ้ไอ้ไฟเราวะ ตัดแบบไหนไม่ถึงโดนสีตัวนี้ เนี่ยช่างเขาตัด โดนน่าจะโดน ใส่หัวไปก็น่าจะสวยครับคันนี้สวยแน่นอน นี่หนุ่มคานหน้าใครอ่ะเขาขายบ่หนุน หรือว่าย้ำเปลี่ยนกันเลยไหม บิ๊กชิฟฟี่ อันนี้ modify โดย ช่างอะไรนะลืมแล้ว ส่วนคันซีก็ไม่มีผุนะครับ เพราะว่าคันซีตัวนี้เขาซับมาใหม่หมดแล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นคันซีของหัวยาว นี่เขาซับมาเรียบร้อยหมดแล้ว ไหนเหล็กที่เอามาให้อยู่ไหนเนาะ โอ้นี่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  นี่ก็เหล็กราง เอามาต่อข้างหน้ายื่นนะครับ ต่อยื่น เพื่อที่จะใส่หัว แล้วก็ใส่กันชนให้มันได้รูปได้ทรง ถอดตัดออกเรียบร้อย โอ้มาแล้ว นี่ช่างหัวหน้าช่างปากีสถานมาแล้ว เดี๋ยวคอยดูว่าช่างตนเขาจะกระเด้งกระดอนยังไง
ที่ไม่พูดอะไรแบบนี้ทำมาทำงานทำการเลยรีวิวอย่างเดียวเลย
นี่มาแล้ว มาถึงโวยวายเลยครับ
อะไรก่อน น้าผมก็ลงไปเชื่อมไปเพิ่มแต่คุณคุยทางใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็เลยเตรียม รูนี้ได้ไหมรูนี้
เฮ้ยได้กระโดนไหมวันนี้ได้กระเด้งกระโดนไหม
ว้า น้องโจรมุกก็เตือนบับเลย
ต้องเร่งกันสักหน่อย เฮ้ยไว้นานไม่ได้เดี๋ยวฝนเปียกเบาหมด
นะนั่นสัญญากันสิบวันเพิ่งสองวันสามวัน
โอ้โห
ดูนะปูนั่นเราจะมาชาเมื่อกี้ดูนะ
นะ
นู่นนะ
เออไว้อย่างนี้แหละ
จะช่วยย้ายบ้านเลยนี่ ใส่เผากลางเลยเนี่ย
เอาไว้ให้ช่างต้นนี่แหละฉาบ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ถ้าใส่อุ้มเกียร์ถอยหลังเราถอยหลังมาทางไหน เกียร์ เดี๋ยวถอยหลังเอาเกียร์เกียร์ตรงไหน ตรงนี้เลยนี่นี่เคิร์ฟนี่เลยนี่
เฮ้ยแกตัดอะไรจนลายไฟไหม้เลยวะ
ก็ไม่ได้มาหนกบานหรอก
ฮะ
ก็มากัดแจงเราเนี่ย
ตัดไอ้ไอ้ตรงนู้นนะ
จงอ่าง
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ดอกตาหมูมันมาสุดโลติด
อ๋อตัดขยับถอยหลัง
ใช่
อ๋อโอเค
เคยแต่ห่างไกลเมียนบุก power บุกไว้
เออ
กดหลังเลย
เออ
ตื่นก่อนหน่อย
อ๋อตัดต่อขยับใหม่ขยับถอยหลังเอาไม่ได้ขยับมาหน้า
จับมาหน้าไม่ได้ศูนย์โลไม่ได้กัน
ศูนย์ล้อไม่ได้กัน อ๋อ
จะอุ้มเกียร์ไว้แล้วเลื่อนถอยหลังมานี่หน่อยพอเห็นเกียร์เกียร์ได้
นี่ นายช่าง
เสร็จแล้วนะ
เขาวิจัยบอกแล้วว่ามันขยับถอยหน้าไม่ได้
คลายน็อตก่อนไปคลายน็อตแล้วเลื่อนถอยหลังมาหน่อย เอาเริ่มไปเลื่อนถอยหลังเกียร์เกียร์
เอ๊ะมันเหมือนไอ้ต้น มันเหมือนคราบน้ำมันเครื่องอะไรอยู่ในโมน้ำวะ
อี วีเลียงร้อยมอนามดีนะ
เออมันต้องน่าจะถอดไปล้างด้วยแหละเนาะ น้ำก็ไม่เห็นมีวะ มันยกหัวยากเลยไม่ค่อยได้เช็คหรอมั้งพวกลูกน้องเนี่ย ลวงดูเมื่อกี้เหมือนคราบคราบน้ำมัน มันต้องเอาน้ำยามาล้างจัดคราบอะไรก่อนไหมหรือว่าคอยใส่เสร็จก่อน
ตัวนี้ว่างอ่ะ เอามะนาวไปทิ้งในร้านมะนาวก็ล้าง
เออ
แล้วก็น้ำมันเครื่องที่ท้ายก่อนเลย
<laughs>
เจ็ดปีแล้วไม่น้ำมันเครื่องไม่เคยถ่าย กี่ถ่ายไหม
ฮะ
กี่ถ่ายไหม โน
ใช้งานอย่างเดียว คันนี้ โอ้นายขยับโอ้อันนี้ตัดออกขยับ ยับถอยหลัง ยับเยอะไหม
สามสิบเซน
ว่าสามสิบเซนมาโอ้เกือบหมดอันนี้เต้นี่
ก็เราแกกระบาตกนะเราเรานี่นะเคยเคยนี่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 
ฮะ โอ้นี่
พอพี่สามสิบเนี่ย
โอ
ก็มือ้อุปกรณ์เสริมอยู่ว่างกรอยหน่อยนะ
เออ
ฮอตมาหลัง
เออ โอ้นี่วัดแล้ว นายช่างจากปากีสถานวัดแล้ว
กัมพูชา
เนี่ย เออเพราะว่าต้องขยับถอยหลังอยู่อีกประมาณสามสิบเซน โอ้มาตรฐานเหมือนกันครับ นี่ไม่ใช่จะจับใส่จับใส่อย่างเดียวนะครับนี่มาตรฐาน สายกระดิ่งสายกระโดนนะครับนี่คอยติดตามดูว่าช่างตน จะโมดิฟายเจ้าหัวโปรเฟียเราไปแบบไหน นี่ นี่ก็เริ่มที่จะ นี่เริ่มไล่ถอด เช็ค ไอ้ตัวนี้ โอ้นี่ถอดไอ้ชุดนี้เราออกหมดแล้วนี่ น่าจะเป็นชุดพวกอะไรนี่ เดี๋ยวคอยดูนายช่างเขาทำเราไม่รู้ วันนี้ก็น่าจะได้ทำแล้วครับแต่ว่าแดดก็เปรี้ยงเหลือเกิน ฝนก็ทำท่าน่าจะมาแล้ว น่าจะต้องเอาหม้อน้ำนี่ไปล้างอีกแน่นอน ว่าจะได้กระเด้งกระโดนก็ใส่ไปแล้วก็จะถอด หรือว่าจะถอดทีหลังก็ค่อยว่ากันไป ให้มันได้รูปได้ทรงก่อน ไอ้เรื่องหม้อน้ำถอดไม่ยากหรอก นี่เขาใส่มาหลายหัวแล้วนายช่างนั่นเนี่ย ก็ไว้ใจได้ครับ ช่างตอน อยู่เส้นประโคนชัยบ้านกรวดครับอู่เขา
เปิดเพลงเยอะดังๆเลย
อันนี้เราก็ <laughs> เข้า ทำประจำครับเป็นประจำอยู่กับอู่ อู่ช่างตอน เอาฝากติดตามครับคอยดูว่าจะกระเด้งกระโดนยังไงครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะออกมาในแนวทางไหน อืม เมื่อวานวันอาทิตย์ครับช่างเขาเป็นราชการเขาปิดวันอาทิตย์ <laughs>
ทำงานรับจ้างเดินทาง
อันนี้เรียกรถเราเข้าแต่ว่าไม่จับรถเรานี่มาจับรถคนอื่นเฉยเลยครับนี่
นี่นี่นี่เข้าก่อนตั้งสองวัน
<laughs> ไอ้รถก็แปลกนะถ้าเราไม่เข้าเนี่ยไม่มีใครเข้านะ คันนี้เขาทำอะไรช่าง
เกียร์พัง
เกียร์พัง เปลี่ยนใหม่ด้วยซ่อมเอา ซ่อม อ๋อ นี่ซ่อมเอาครับ เอาเดี๋ยวฝากติดตามครับกับนายช่างใหญ่ครับนี่นายช่าง ตอนสวัสดีครับ